วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินข้าวยำครับ มีข้าวยำเจ้าหนึ่งนะที่อยู่แถวนี้ เออเห็นเขาบอกว่าอร่อยนะครับ เขาบอกว่าอร่อยมาก มีเพื่อนผมคนหนึ่งนะเคยมากินเขาบอกว่า ข้าวยำเจ้านี้ เอ่อเขาเคยมากินครั้งหนึ่งตอนที่เข้ามา อบรมนะครับ เขามาสัมมนาอยู่ที่นี่ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ หรือห้าวันประมาณนี้แหละ เขาบอกว่าเขาติดใจร้านนี้มาก เขากินทุกวันทุกเช้านะครับ แบบกินแบบไม่เบื่อเช้าค่ำด้วยนะตอนค่ำเขาก็มีขายตอนเช้าเขาก็มีขายเขากินไม่เบื่อนะครับแสดงว่าข้าวยำร้านนี้เนี่ย มีอะไรดีแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแล้วถ้ามีโอกาสนะเราก็จะพูดคุยกับเจ้าของร้านด้วยนะว่าเขามีสูตรอะไร มีเด็ดอะไรนะครับถึงมีคน มีลูกค้าหลายคนเนี่ยที่ เข้ามา ชิมแล้วแล้วก็กลับมาซื้อใหม่กลับมากลับมากินใหม่นะครับแสดงว่าเขามีสูตรเด็ดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะอันที่จริงข้าวยำเนี่ยเขาถ้าเราดูเผินๆก็เหมือนไม่มีอะไรนะ มันเป็นข้าวธรรมดาธรรมดานะครับที่ทุกเขาเรียกว่าถ้าถ้าเป็นภาคใต้เนี่ย ทุกหมู่บ้านก็จะมีขายแล้วก็ มีหลายเจ้าด้วยนะครับ ในอำเภอเมืองนะครับในอำเภอเมืองนราธิวาสนะครับ แต่ว่าก็ มีลูกค้านอกหมู่บ้านแล้วก็นอกตำบลนะครับ ที่แวะเวียนมาซื้อเป็นประจำนะครับแสดงว่า มันต้องอร่อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาทำยังไงหรือเราไปดูเราเราไปสอบถามดูซิว่าเขามีสูตรอะไรแต่ที่แน่ๆก็คือได้ยินว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองนะครับ รุ่นแรกเนี่ยเปิดร้านมาประมาณห้าสิบปีแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ รุ่นนี้ก็ อ่าอยู่ได้ประมาณตอนนี้จนถึงตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบปีนะครับ เนี่ยแสดงว่าเขามีสูตรเด็ดหรือมีมีเคล็ด เคล็ดลับอะไรในการที่จะรักษาคุณภาพแล้วก็ ทำให้คนที่ลอง ชิมแล้วนะครับก็กลับมา ซื้อใหม่ โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ นี่เรามาวันนี้ค่อนข้างสายแล้วนะครับเพราะนั้น ลูกค้าก็อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับเพราะว่าเรามาสายแล้วนะครับ นี่มาถึงแล้วนะครับถึงแล้วถึงแล้ว เรามาดูนกเขาก่อน อ่าทับปาดอนี่kedai nasi kerabu, nasi nasi kerabu sedap. Mana nasi kerabu?
Eh, ah.
Nasi kerabu mana nasi kerabu?
Ah, oh,
Eh, mana nasi kerabu?
abu abu. Ni,
Mana?
ni saya ni.
Oh, habis dah.
Oh,
อ๋อหมดแล้วครับพี่น้องหมดแล้วโอ้แสดงว่าวันนี้เรามาสายนะ
oh, si kabur. Oh, abila. Oh, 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 abila.
ครับ เห็นไหมครับ หมดแล้วครับโอ้เหลือแต่หม้อเปล่าๆเลยนะครับโอ้วันนี้อดกินข้าว
Oh, oh, pak pak. Oh, le le le.
อดอดกินข้าวยำเลยนะครับวันนี้ โอ้มีหน้าเห็นเขาบอกว่าอร่อยนี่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 ดูร่องรอยนะ
Oh, oh, หมดแล้วหมดแล้ว
นี่ทั้งน้ำบูดูนะครับทั้งอะไรเนี่ยโอ้หมดแล้วนะครับ โอ้เสียดายมากเลยวันนี้เอาเอา
Oh,
เอากินขนมแล้วกันกินขนมนะ นี่ขนมอะไรฮะ
Ini kakak ya. Ini ah.
โอ้เสียดายมากเลยนะครับวันนี้
Hmm, hmm, hmm.
นี่ครับพ่อนี่
Ikan rawa dah.
อ๋ออีแกตาว่านี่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 ส่วนผสมของข้าวยำนะ
Hmm.
อันนี้อ๋อนี่ครับพ่อนี่
Hmm. Ada banyak.
สามัญโย มะพร้าวคั่วครับมะพร้าวคั่ว นะครับ
Hmm.
วันนี้กินมะพร้าวกับกินอ่าอะไรนะ อ่าปลาจืดก่อนละกันนะครับข้าวยำหมดแล้วนะครับ โอ้วันนี้เรามาสายนะครับเห็นไหมครับเนี่ยขายดีมากเลยเขาเริ่มเปิดตั้งแต่ Pukul berapa? Buka
Ini.
หกโมงนะหกโมงเช้านะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงแปดโมงนะหมดแล้วนะครับ <laughs> ยังไม่ถึงแปดโมงโอ้เห็นไหมครับนี่ข้าวแกงก็หมดแล้วนะครับอืมกับข้าวอะไรก็หมดแล้วนะครับแสดงว่าขายดีเนาะ ขายดีมากเลยนะครับ นี่นี่นี่มากีตาโญตัวเอกดัสกิ
Hmm.
Ngano boleh laku nasi kerabu ni? Eh? Oh, ngano boleh laku nasi kerabu?
Tahu ya mana mata sedap.
อ๋อนี่เขาบอกว่า เห็นเห็นเขาบอกว่าอร่อยถึงขายดีอ๋อ
Eh,
อ่า แน่นอนที่สุดนะ
nilai tak pasti,
อ๋อ
nilai tak pasti ya mata.
อ๋อกินที่อื่นแล้วมัน เขาเรียก มันมัน
Meroi.
มันไม่อร่อยนะเออพอมากินร้านนี้ก็อร่อยนะครับ ปะตู อ๋อ lama mana dah jual nasi kerabu ni?
Oh, dua kat puluh tahun lah.
อ่าบอกแล้วนะครับประมาณยี่สิบปีแต่ว่าสูตรนี่นี่อ่าgapo orang panggil kata ambil ambilสูตรhok hok hok zaman dulu lagi deh.
Bulan,
Ah.
zaman zaman na.
น้าdeh
Hmm.
คุณน้าของคุณแม่
Hmm.
เน่คุณน้าของคุณพี่อ่ะเรียกคุณพี่แล้วกันนะเรียกคุณพี่ <laughs> ว่าแม่ค้าก็ยังสาวอยู่นะ <laughs> ยังสาวอยู่นะครับ เอ
Jadi
อ
manja.
โอ้โหเสียดายมากเลยนะครับวันนี้ข้าวยำหมดแล้วนะครับมันไม่งั้นเราเราจะได้ชิม
มามามาดูตอนเย็นตอนเย็นมีอีก
ตอน อ๋อตอนเย็นมีอีกรอบนึง
เออ
อ๋อโอเคนะครับพี่น้องถ้าเกิดว่า เรามีเวลาเนี่ยเดี๋ยวช่วงเย็นเราจะแวะมาอีกรอบหนึ่งอ๋อแสดงว่าขายวันหนึ่งสองรอบได้อ่าขายวันหนึ่งสองรอบ
อยากกินก็สั่งเลย
แล้ว แล้วตอนนี้แม่ แม่ค้ายังสาวอยู่นะอายุเท่าไหร่แล้วครับแม่ค้า
สาวสิบหก สิบสี่แล้ว
เอ๊ะ
ยี่กันว่าหกสิบสี่
หกสิบสี่หกสิบสี่
เอ๊ะหก ใช่ หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดได้สาวได้
โอ้ หกสิบเจ็ดแล้วโอ้ อ๋อไม่น่าถึงดูสาวเพราะว่าเพราะว่าอะไรฮะเพราะ
เออ เราไม่เห็นก็ดูสาวได้ไหมเราเห็น อ่ากันว่า
อ๋อ
lima puluh ha, lima puluh lima yang mata.
อ๋อบางคนจะเข้าใจว่ายังไม่ถึงหกสิบด้วยซ้ำนะประมาณห้าสิบกว่าแต่ตอนนี้ก็ห
Ah, dia tengok. Ah.
กสิบเจ็ดแล้ว โอ้แสดงว่า อารมณ์ดีตลอดนะถึงหน้าตายังดูสาวนะครับ
Kakak tanya dia mau gapo kat amah gapo tak ada gapo kata.
อ๋อ
Ah, eh mata dengan mak cik pun apa mek itu tegik molek dengan hani pun tegik molek. <laughs>
อ๋อเห็นไหมฮะ
Tak belakang kata.
มีมี
Tanya mi akal gapo tu.
นี่มีมีแต่คนถามนะว่ามีเคล็ดลับอะไรทำไมยังดูสาวนะครับอ๋ออันนี้เดี๋ยวต้องคุยหลังไมค์นะครับ อ่าอ่าอีกรอบหนึ่งอะแต่วันนี้ประเด็นก็คือวันนี้ข้าวหมดแล้วนะครับข้าวยำก็หมดแล้วนะครับนี่หมดแล้วนะครับแสดงว่าขายดีมากๆเลยขายดีจริงนะอันนี้สมคำล่ำลือนะที่เขาบอกว่าขายดีอันนี้ลูกค้าก็ยังอยู่นะ นี่ลูกค้าก็หลายคนอยู่นี่นะครับ อ่าหลายคนอยู่นะ โอเคนะครับ ก็ต้องขออภัยต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะครับว่าวันนี้เราไม่สามารถที่จะ จบคลิปด้วยข้าวยำอร่อยๆนะครับแต่ว่า โอเคนะถ้าเย็นนี้เรามีเวลาเราก็จะมานะครับแต่ว่าถ้าไม่ทันก็ไว้โอกาสหน้านะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับผมที่ดูคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจบคลิปสวยๆกับแม่ค้า กับแม่ค้าสวยๆกันแล้วกันนะครับ <laughs> โอเคนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ